พูดถึงตารางธาตุ เอาจริงๆนะครับ หลายคนคงนึกถึงภาพตารางแผ่นใหญ่ ๆ ที่ติดอยู่ในห้องเรียนวิทย์ใช่ไหมครับ ดูแล้วก็น่าเบื่อใช่ไหม แต่ถ้าเราลองมองมันใหม่นะ มันไม่ใช่แค่ตารางธรรมดาธรรมดาเลยครับ แต่มันคือแผนที่สมบัติ เป็นแผนที่ที่โคตรเจ๋ง ที่บอกเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้ มันประกอบขึ้นมาอย่างไง ลองคิดดูสิครับ ในจักรวาลของเราเนี่ยมีธาตุที่เรารู้จักเป็นร้อยๆ ชนิดเลยนะ มันเหมือนกับความโกลาหลทางเคมีดีๆ นี่เอง แล้วเราจะจัดระเบียบของทั้งหมดนี้ได้ยังไงกัน คำตอบที่ต้องบอกว่าทั้งสวยงามแล้วก็เรียบง่ายมากๆเลยก็คือ ตารางธาตุนี่แหละครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะรอยปริศนานี้กันเลยดีกว่า เบาะแสแรกที่เราจะดูกันก็คือกฎในแนวนอน หรือที่เราเรียกกันว่า คาบครับ คาบเนี่ยพูดง่ายๆเลยนะ มันก็คือแถวแนวนอนในตารางธาตุนั่นแหละครับ แล้วตัวเลขของคาบนี่แหละที่สำคัญมาก มันบอกเราตรงๆเลยว่าอะตอมของธาตุนั้นๆเนี่ยมีชั้นของอิเล็กตรอนอยู่กี่ชั้น เพื่อให้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับ ลองนึกภาพตามกันนะ สมมุติว่าอะตอมเนี่ยเป็นเหมือนบ้านหลังหนึ่ง พอเราขยับไปคาบใหม่ ก็เหมือนกับเรากำลังต่อเติมบ้านเพิ่มขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเลยครับ เพื่อให้อิเล็กตรอนมีที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้นนั่นเอง อย่างตัวอย่างนี้นะครับไฮโดรเจนเนี่ยอยู่คาบที่ หนึ่ง ก็เลยมีชั้นพลังงานแค่ชั้นเดียว ส่วนโซเดียมขยับมาอยู่คาบที่ สาม ก็เลยมี สาม ชั้นพลังงานเลย เห็นไหมครับว่ามันตรงไปตรงมามากๆเลย ดูสิครับ มันคือความสัมพันธ์แบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ที่ชัดเจนมากๆเลย คาบ หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง ชั้น คาบ สอง ก็ สอง ชั้น คาบ สาม ก็ สาม ชั้น ง่ายๆ แบบนี้เลยครับ เป็นกฎที่ดูเรียบง่ายนะ แต่ทรงพลังมากๆ และนี่ก็คือกุญแจดอกแรกที่เราใช้ไขความลับของตารางธาตุครับ กุญแจดอกแรกเราได้มาแล้วนะครับ คราวนี้มาดูจิ๊กซอว์ชิ้นต่อไปกันดีกว่า นั่นก็คือกฎในแนวตั้งหรือที่เรียกว่าหมู่ครับ ซึ่งไอ้เจ้าหมู่นี่แหละ ที่จะบอกเราว่าธาตุแต่ละตัวเนี่ยมีนิสัยหรือพฤติกรรมยังไง หมู่ก็คือคอลัมน์แนวตั้ง แล้วหัวใจสำคัญของมันอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือธาตุทุกตัวที่อยู่ในหมู่เดียวกันเนี่ยนะ จะมีจำนวนอิเล็กตรอนวงนอกสุดเท่ากันเป๊ะๆเลยครับ แล้วไอ้เจ้าอิเล็กตรอนวงนอกสุดที่ว่าเนี่ยแหละครับ คือตัวเอกของเรื่องเลยนะ เป็นตัวกำหนดทุกอย่าง เพราะมันเป็นตัวที่ใช้ทำปฏิกิริยาเคมีกับธาตุอื่นๆ หรือถ้าจะให้พูดง่าย ๆ ก็คือ มันเป็นตัวกำหนดบุคลิก หรือนิสัยของธาตุนั้นๆ เลยครับ นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมธาตุที่อยู่ในหมู่เดียวกัน ถึงมีนิสัยคล้ายๆ กัน เหมือนคนในครอบครัวเดียวกันเปี๊ยบเลย เพื่อเห็นภาพชัดขึ้นไปอีก เราลองไปทำความรู้จักกับครอบครัวเคมีที่น่าสนใจบางครอบครัวกันดีกว่าครับ จะได้เห็นกันจะๆไปเลยว่ากฎของหมู่เนี่ยมันทำงานยังไง เดี๋ยวเราจะมาดู สาม ครอบครัวที่มีนิสัยต่างกันสุดขั้วเลยนะครับ มีทั้งพวกที่ active มากๆ ว่องไวสุดๆ อย่างหมู่หนึ่งกับหมู่ สิบเจ็ด แล้วก็มีพวกที่แบบเฉื่อยชามากไม่ชอบยุ่งกับใครเลยอย่างหมู่ สิบแปด เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันทีละครอบครัวเลยครับ มาเริ่มที่ครอบครัวแรกกันเลย หมู่หนึ่งโลหะแอลคาไลน์พวกนี้เนี่ยเป็นพวก hyperactive เลยครับ คือว่องไวมากๆ ทำปฏิกิริยากับน้ำทีนี่รุนแรงเลยนะ แถมยังเป็นโลหะที่เนื้อนิ่งมาก จนใช้มีดตัดได้เลย แล้วก็มีสีเงินวาวสวยงามด้วยนะ ที่สำคัญคือยิ่งอยู่ล่างๆในหมู่เดียวกันเนี่ย ก็จะยิ่งว่องไวมากขึ้นไปอีก ครอบครัวต่อมาแฮโลเจนหมู่ สิบเจ็ด ครับ พวกนี้ก็ว่องไวไม่แพ้กันเลยนะ แต่เป็นอะโลหะครับ จุดเด่นของพวกเขาคือมีอิเล็กตรอนวงนอก เจ็ด ตัว ขาดอีกแค่ตัวเดียวก็จะครบ แปด ก็เลยพยายามอย่างสุดชีวิตที่จะไปแย่งอิเล็กตรอนจากชาวบ้านมาให้ได้อีกหนึ่งตัว ซึ่งจะตรงข้ามกับหมู่หนึ่งที่อยากจะเสียอิเล็กตรอนออกไปอ้อและพวกนี้ก็จะมีสีกับกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยครับ และครอบครัวสุดท้าย แก๊สมีสกุลหรือหมู่ สิบแปด ครับ ครอบครัวนี้เนี่ยเปรียบไปก็เหมือนพวก introvert เลยครับ ไม่ชอบเข้าสังคมเลย คือเฉื่อยมากๆ แทบไม่ทำปฏิกิริยากับใครเลย เหตุผลง่ายนิดเดียวครับ ก็เพราะว่าอิเล็กตรอนวงนอกของพวกเขา มันเต็มแล้วนะสิครับ เสถียรแล้วพอใจในตัวเองแล้วก็เลยไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับธาตุอื่นเลย โอเคครับ ตอนนี้เรารู้กฎสำคัญ สอง ข้อแล้วนะ ทั้งกฎแนวนอนหรือคาบ และกฎแนวตั้งหรือหมู่ ทีนี้ล่ะครับ เราจะมาดูกันว่า พอเอากฎ สอง ข้อมารวมกันเนี่ย มันจะสร้างรูปแบบที่น่าทึ่ง แล้วก็คาดเดาได้ทั่วทั้งตารางธาตุเลย ลองดูการเดินทางจากซ้ายไปขวาในคาบเดียวกันนะครับ เริ่มจากโซเดียมทางซ้าย เป็นโลหะที่ว่องไวมากๆเลยพอเราค่อยๆ ขยับไปทางขวาเรื่อยๆ จนไปสุดทางที่คลอรีน จะเห็นว่าคุณสมบัตินี้เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ จากโลหะกลายเป็นอโลหะไปเลย แต่ถ้าเราเปลี่ยนมามองในแนวตั้ง หรือตามหมู่เดียวกันบ้าง อย่างครอบครัวโลหะแอลคาไลน์เนี่ย จะเห็นเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นลิเธียม โซเดียม หรือโพแทสเซียม ทุกตัวยังคงรักษาคุณสมบัติของความเป็นครอบครัวเดียวกันไว้อย่างเหนียวแน่นเลยครับ คือเป็นโลหะที่ว่องไวเหมือนกันหมดเลย เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยก็คือ คาบหรือแนวนอนเนี่ยจะทำให้คุณสมบัติเปลี่ยนไป ส่วนหมู่หรือแนวตั้งจะรักษาคุณสมบัติให้คล้ายเดิม นี่แหละครับคือหลักการพื้นฐานสุดๆ ของการอ่านแผนที่เคมีที่ว่านี้ พอเราเข้าใจโครงสร้างของมันแล้วนะครับ ทีนี้แหละจะมาถึงส่วนที่ผมว่ามันเจ๋งที่สุดแล้ว เพราะตารางธาตุเนี่ยมันไม่ใช่แค่เครื่องมือจัดระเบียบธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือเครื่องมือสำหรับทำนายอนาคตในทางวิทยาศาสตร์เลยทีเดียว มันมีคำกล่าวที่ผมชอบมากเลยนะครับ เขาบอกว่า ตารางธาตุไม่ใช่แค่แผ่นข้อมูล แต่เป็นแผนที่เคมีที่บอกเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ของสสารทั้งหมดในจักรวาล โห ฟังแล้วยิ่งใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ แล้วแผนที่ที่ว่าเนี่ยนะครับ มันแม่นยำมากซะจนนักวิทยาศาสตร์สามารถมองไปที่ช่องว่างๆบนแผนที่ แล้วทำนายได้เลยว่า เฮ้ยธาตุที่ยังไม่ถูกค้นพบตรงนี้นะ มันจะต้องมีหน้าตามีคุณสมบัติแบบนี้นี้แน่นอน อย่างกับหมอดูเลยใช่ไหมครับ แล้วนี่คือเรื่องจริงในประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่งมากๆครับ ดิมิทรี เมเดเลเยฟเนี่ยเขามองไปที่ช่องว่างในตารางธาตุของเขา แล้วก็ทำนายการมีอยู่ของธาตุที่ยังไม่มีใครรู้จัก เขาตั้งชื่อให้มันล่วงหน้าเลยว่าเอคาซิลิคอน แล้วเขาก็บรรยายคุณสมบัติของมันไว้หมดเลยนะ ทั้งๆที่ยังไม่เคยมีใครเคยเห็นมันมาก่อนเลยนะครับ แล้วเรื่องมันพีคตรงนี้ครับ สิบห้า ปีต่อมา มีคนค้นพบธาตุเจอร์เมเนียมขึ้นมาจริง ๆ แล้วคุณสมบัติของมันนะ ตรงกับที่เมเดเลเยฟทำนายไว้แทบจะทุกอย่างเลย นี่แหละครับ คือพลังของการทำนายที่แท้จริงของตารางธาตุ เห็นไหมครับว่า พอพลังของคาบกับหมู่ ถูกนำมารวมกัน มันเปลี่ยนตารางข้อมูลที่ดูธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นแผนที่เคมีที่ทรงพลังขนาดนี้ได้เลย ถึงแม้ว่าทุกวันนี้แผนที่นี้จะถูกเติมเต็มไปเกือบหมดแล้วนะครับ แต่คำถามที่ยังน่าคิดต่อไปก็คือ ณสุดขอบของแผนที่นี้ที่ไกลออกไป มันยังมีธาตุใหม่ๆ หรือคุณสมบัติแปลกๆ อะไรอีกบ้าง ที่กำลังรอให้นักสำรวจแห่งอนาคตไปค้นพบ ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามกันต่อไปครับ